นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับช่อง อีแต๊กสายดันสายจวด แต่ง2/4ครับ ผมสิพามาเอาขี้ ผมพามาเอาขี้งัวด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมพามาเอาขี้ควายด้วยครับพี่น้อง นี่นะครับ ลั่นปลาเลยครับพี่น้อง ทางก็อาจจะยากๆจักหน่อยด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพี่ๆน้องๆมาเอาขี้งัวครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง มาเอาขี้งัวไปใส่ทุเรียนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับหนทางก็เป็นทางป่าด้วยครับเป็นทาง คอนกรีตด้วยครับ เป็นทางหินแห่ครับพี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้อง สับสองเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นมูเลียนาซีด้วยครับพี่น้องว่าแม่นา หานาหกด้วยครับ นี่นะครับ เอาไปใส่ทุเรียนอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับกลางทุ่งสดๆเลยครับพี่น้อง สั่งขี่ควายเพิ่นไว้ครับ เลยมาเอาขี่ควายครับเมื่อนี้ ทางกระจัดเละๆจากน้อยเลยครับพี่น้อง นี่บ่แม่นรถแหนบเด้อครับพี่น้อง ผู้ลางคนสิเข้าใจว่าเป็นแหนบเห็นหย่อมดีจังซี่บ่แม่นเด้อครับพี่น้อง เป็นหมอนครับพี่น้อง ใส่เป็นเหล็กหมอนครับ นี่มาเอา ไอ้ขี้ควายครับพี่น้อง ใส่ทุเรียนครับ เห็นยังไงก็ขอฝากกดติดตามมันช่อง เอ็ดดี้ ช่อง
เธอให้ผมซบที่ไหลเธอให้ผมซบที่ไหลถ้าวันหนึ่งนะเธอไม่อยู่แล้วผมนั้นจะไปซบที่ใคร จะไปซบที่ใคร มันไม่ได้จบที่ใจ ถ้าเกิดวันหนึ่งผมตายไม่รู้ว่าเป็นนรกหรือว่า
รูปร่างหน้าตาก็บ่หล่ออีพ่ออีแม่เพิ่นให้มาฐานะครอบครัวของอ้ายนี่นาพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ น้องคนดีก็คงบ่มีวันที่จะมาสนใจ เพราะว่าอ้ายมันมีแต่
กลัวทำไมจน กลัวจนทำไม กลัวอะไรเราจนอยู่แล้ว ใครจะรู้อนาคตเป็นขวดหรือแก้ว ถ้ารักกันแล้วจะกลัวอะไร จะกลัวอะไรกับสิ่งยังมาไม่ถึง เกิดครั้งหนึ่งตายครั้งหนึ่งกลัวทำไม มัวกลัวก็เลยรักกันไม่ได้ จะเกรงอะไรกับของของเรา มัวกลุ้มมัวเกรงก็